พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระราชสารอำนวยพรไปยังประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐซิมบับเวในโอกาสวันเอกราชของสาธารณรัฐซิมบับเวซึ่งตรงกับวันที่ สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พระท่านนายเอเมอร์สัน ดัมบุโซ อึมนางากวา ประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐซิมบับเว กรุงฮาราเรในโอกาสวันเอกราชของสาธารณรัฐซิมบับเว ข้าพเจ้ามีความยินดีขอส่งคำอำนวยพรและความปรารถนาดีด้วยใจจริง เพื่อท่านประธานาธิบดีมีพระนามัยสมบูรณ์และประสบความสุขสวัสดิ์ทั้งเพื่อความผาสุกและความเจริญรุ่งเรืองของประเทศและประชาชนชาวซิมบับเว ประเทศไทยและสาธารณรัฐซิมบับเวมีสัมพันธไมตรีอันดีเรื่อยมานับแต่มีการสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตต่อกันในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ข้าพเจ้าเชื่อมั่นว่าสายสัมพันธ์ที่เข้มแข็งนี้จะเป็นปัจจัยสำคัญของความพยายามร่วมกันในการเสริมสร้างและกระชับความร่วมมือหลากหลายด้านระหว่างประเทศของเราทั้งสองโดยเฉพาะในด้านการศึกษาและการเกษตรให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้นไปในภายภาคหน้าพระปรมาภิไธยมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว
สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทอดพระเนตรโครงการพัฒนาพื้นที่ลุ่มน้ำห้วยบางทรายตอนบนอันเนื่องมาจากพระราชดำริจังหวัดมุกดาหาร เวลา สิบนาฬิกายี่สิบหกนาทีวันนี้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปยังศูนย์ประสานงานโครงการพัฒนาพื้นที่ลุ่มน้ำห้วยบางทรายตอนบนอันเนื่องมาจากพระราชดำริจังหวัดมุกดาหารทอดพระเนตรผลการดำเนินโครงการพัฒนาพื้นที่ลุ่มน้ำห้วยบางทรายตอนบนอันเนื่องมาจากพระราชดำริตำบลกกตูมอำเภอดงหลวงและตำบลบ้านค้ออำเภอคำชะอีจังหวัดมุกดาหารหนึ่งในศูนย์สาขาของศูนย์ศึกษาการพัฒนาภูพานอันเนื่องมาจากพระราชดำริจังหวัดสกลนครเริ่มดำเนินการตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ตามแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรในรูปแบบการพัฒนาพื้นที่แบบเบ็ดเสร็จโดยส่วนราชการที่เกี่ยวข้องร่วมดำเนินการเพื่ออนุรักษ์ทรัพยากรป่าไม้พัฒนาแหล่งน้ำพัฒนาอาชีพด้านเกษตรกรรมและศิลปาชีพครอบคลุมพื้นที่ประมาณ หนึ่งแสนแปดหมื่นสี่พัน ไร่ สิบสี่ หมู่บ้านในตำบลกกตูมอำเภอดงหลวงและสามหมู่บ้านในตำบลบ้านค้ออำเภอคำชะอีภายในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าภูสีฐานและป่าสงวนแห่งชาติป่าดงภูสีฐาน โอกาสนี้ทอดพระเนตรนิทรรศการกิจกรรมและผลสัมฤทธิ์ของโครงการอาทิการพัฒนาด้านป่าไม้กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชมุ่งดำเนินกิจกรรมภายใต้แนวพระราชดำริพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงให้คนอยู่ร่วมกับป่าโดยไม่ทำลายป่ากิจกรรมฟื้นฟูสภาพป่าเริ่มปลูกป่าตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ถึงปัจจุบันรวมกว่า หกพันหกร้อย ไร่ทำให้พื้นที่ป่าต้นน้ำมีความอุดมสมบูรณ์ดังเดิมปริมาณน้ำในอ่างเก็บน้ำเพียงพอสามารถผันไปยังโครงการพัฒนาลุ่มน้ำลำพะยังตอนบนอันเนื่องมาจากพระราชดำริอำเภอเขาวงจังหวัดกาฬสินธุ์งานพัฒนาด้านแหล่งน้ำหน่วยราชการที่เกี่ยวข้องเร่งจัดหาแหล่งน้ำสำหรับอุปโภคบริโภคและการเกษตรตลอดจนพัฒนาอาชีพศิลปาชีพและฟื้นฟูสภาพป่าต้นน้ำปัจจุบันกรมชลประทานได้ก่อสร้างอ่างเก็บน้ำในพื้นที่ตำบลกกตูมอำเภอดงหลวงเจ็ดแห่งความจุรวม ยี่สิบหกจุดเก้า ล้านลูกบาศก์เมตรสามารถส่งน้ำให้แก่พื้นที่ชลประทานของพื้นที่ลุ่มน้ำห้วยบางทรายตอนบนรวม เก้าพันสี่ร้อยห้า ไร่ทั้งนี้โครงการใช้น้ำจากอ่างเก็บน้ำห้วยชนาดโดยการสูบน้ำแต่ระบบสูบน้ำเดิมมีขนาดเล็กทำให้น้ำไม่เพียงพอกรมชลประทานจะก่อสร้างสถานีสูบน้ำพลังงานแสงอาทิตย์พร้อมระบบท่อส่งน้ำความยาว หนึ่งพันห้าร้อย เมตรและก่อสร้างถังพักน้ำสองแห่งเมื่อแล้วเสร็จจะทำให้มีน้ำใช้ในการดำเนินกิจกรรมต่างๆเพียงพอตลอดทั้งปีการพัฒนาคุณภาพชีวิตจัดโครงการจัดอบรมเยาวชนระดับมัธยมศึกษากลุ่มเสี่ยงเนื่องจากพื้นที่โครงการเป็นภูเขาสลับที่ราบและเป็นพื้นที่สีแดงมีความเสี่ยงที่จะเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดการอบรมจึงเน้นให้ความรู้และแนะนำแนวทางป้องกันการแพร่ระบาดของยาเสพติดทำให้กลุ่มเยาวชนรวมกันตั้งชมรมสร้างเครือข่ายแหล่งข่าวเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของยาเสพติดในพื้นที่การพัฒนาด้านการส่งเสริมอาชีพเริ่มจากปรับโครงสร้างพื้นฐานทางการเกษตรให้เกษตรกรส่งเสริมทำเกษตรผสมผสานปรับปรุงคุณภาพดินส่งเสริมการทำปุ๋ยหมักปุ๋ยสดปลูกหญ้าแฝกและส่งเสริมเกษตรกรต้นแบบในชุมชนโครงการส่งเสริมศิลปาชีพบ้านสารแว้นาโคกุงจัดกิจกรรมปลูกหม่อนเลี้ยงไหมทอผ้าไหมและโครงการสร้างทายาทหม่อนไหมในโรงเรียนด้านปศุสัตว์ผลิตพันธุ์สัตว์สุกรเหมยซานไก่ไข่ไทยไก่ดำภูพานและขยายผลไปสู่เกษตรกรด้านประมงปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำในแหล่งน้ำและส่งเสริมการแปรรูปผลิตภัณฑ์เช่นปลาตะเพียนตากแห้งกลุ่มขยายผลการดำเนินงานของศูนย์ศึกษาการพัฒนาภูพานอันเนื่องมาจากพระราชดำริฝึกอบรมและส่งเสริมองค์ความรู้ให้กับเกษตรกรรวมถึงสนับสนุนปัจจัยการผลิตได้แก่พันธุ์พืชพันธุ์ผักและพันธุ์สัตว์รวมทั้งจัดทำเวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพด้านการเกษตรให้เกษตรกรต้นแบบโดยให้ความรู้และสนับสนุนเกษตรกรพร้อมพัฒนาบทบาทการใช้ทรัพยากรที่มีอยู่ให้เกิดประโยชน์อย่างยั่งยืนและกิจกรรมของกลุ่มวิสาหกิจชุมชนเพื่อสร้างรายได้ให้กับเกษตรกรนำผลิตผลตามฤดูกาลมาแปรรูปเช่นพืชสมุนไพรแปรรูปเป็นชาน้ำมันนวดยาหม่องหน่อไม้ดองกล้วยฉาบไม้กวาดดอกหญ้าจากต้นแขมไม้ไผ่ที่ปลูกในไร่มาสานใช้ในครัวเรือนและจำหน่ายเข้ากลุ่มวิสาหกิจชุมชน โอกาสนี้พระราชทานพระราชวโรกาสให้ผู้ว่าราชการจังหวัดมุกดาหารถวายพระพรชัยมงคลและพระราชทานพระราชดำรัสเพื่อเป็นแนวทางการดำเนินโครงการ
ทุกๆด้านก็ต้องมาผสมผสานกัน ไม่มีใครสำคัญกว่าผู้เดียว อย่างแล้วก็ร่วมกันกับ ทางด้าน เลี้ยงสัตว์ ปลูกพืชปลูก เลี้ยงปลา ก็ได้ทั้งเป็น อาหารที่มีประโยชน์ทำให้ร่างกาย แข็งแรง ทำงานได้ เรียนหนังสือได้ แล้วก็ ชีวิตก็จะ เจริญขึ้นอยู่ ได้อย่างดี มีความสุข ว่าใจ ช่วยเหลือตนเองช่วยเหลือ ผู้อื่นก็เผยแพร่สิ่งที่ดีๆให้ กัน ต่อๆไป
ต่อจากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปทอดพระเนตรแปลงสาธิตเกษตรแบบประณีตระดับครัวเรือนในพื้นที่ขนาดเล็กซึ่งมีพื้นที่หนึ่งไร่โดยศูนย์ศึกษาการพัฒนาภูพานเนื่องมาจากพระราชดำริจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแหล่งศึกษาเรียนรู้ให้เกษตรกรบุคคลทั่วไปและนักเรียนที่มีความสนใจภายในแปลงมีการสาธิตและทดลองปลูกพืชผักชนิดต่างๆตลอดจนโรงเรือนเลี้ยงสัตว์ที่ได้มาตรฐานผ่านการทดลองและวิจัยเพื่อให้ได้สายพันธุ์ที่เหมาะสมกับสภาพภูมิอากาศอาทิแปลงสาธิตพืชผักสวนครัวผักยกแคร่แปลงพืชไร่โรงเพาะเห็ดการเลี้ยงไส้เดือนการทำปุ๋ยหมักสูตรพระราชทานการเลี้ยงสุกรภูพานกบและปลาดุกเกษตรแบบประณีตคือการทำการเกษตรแบบใช้พื้นที่น้อยมีการดูแลอย่างทั่วถึงและละเอียดเพื่อให้ได้ผลผลิตที่มีปริมาณและคุณภาพสูงเนื่องจากได้รับการดูแลเอาใจใส่อย่างประณีตและทั่วถึงเป็นการเกษตรแบบเข้าใจธรรมชาติใช้พื้นที่ขนาดเล็กไม่เกินหนึ่งไร่หรือพื้นที่ว่างรอบๆบ้านที่สามารถปลูกพืชเลี้ยงสัตว์ในครัวเรือนไว้สำหรับบริโภคหากผลผลิตเหลือจากการบริโภคสามารถนำมาจำหน่ายเพื่อเป็นรายได้ในครัวเรือนได้ เวลา สิบสี่นาฬิกาเสด็จพระราชดำเนินไปยังบ้านของนายพงไพศรีพงพยอมอายุ ห้าสิบแปด ปีที่หมู่ที่ สี่ ตำบลโกกตูมอำเภอดงหลวงเกษตรกรต้นแบบผสมผสานจากการขยายผลของโครงการมีสมาชิกในครัวเรือน สี่ คนที่ดินทำกินประมาณ ยี่สิบห้า ไร่ซึ่งเดิมทำการเกษตรเชิงเดี่ยวปลูกมันสำปะหลังดินที่เพาะปลูกเสื่อมสภาพทำให้ผลผลิตลดลงส่งผลให้รายได้ไม่เพียงพอจึงมีความคิดที่จะพัฒนาอาชีพการเกษตรในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด จึงเข้าฝึกอบรมความรู้และศึกษาดูงานด้านการเกษตรกับศูนย์ศึกษาการพัฒนาภูพานเนื่องมาจากพระราชดำริจังหวัดสกลนครและน้อมนำแนวพระราชดำริปลูกป่าสามอย่างประโยชน์สี่อย่างของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรมาประยุกต์ใช้โดยปลูกไม้ใช้สอยเป็นไม้โตเร็วเช่นไผ่และสะเดาปลูกไม้กินได้ไม้ผลเช่นทุเรียนมังคุดเงาะและปลูกไม้เศรษฐกิจได้แก่ยางพารารวมทั้งสมุนไพรแซมต้นยางพาราทำให้ได้ประโยชน์สี่อย่างคือเป็นไม้ใช้สอยนำมาสร้างบ้านทำเล้าเป็ดเล้าไก่ด้ามจอบเสียมเป็นแหล่งอาหารสำหรับครอบครัวเป็นแหล่งรายได้โดยปลูกพืชหลากหลายเพื่อลดความเสี่ยงพืชราคาตกต่ำและประโยชน์ในการช่วยอนุรักษ์ดินและน้ำนอกจากนี้ยังเลี้ยงไก่ไข่ไก่พื้นเมืองเลี้ยงหมูหลุมและปลาทำให้มีอาหารไว้บริโภคและมีผลผลิตทางการเกษตรจำหน่ายอย่างต่อเนื่องทำให้มีรายได้จากการทำเกษตรแบบผสมผสานเฉลี่ยปีละ สี่แสน บาท
พลอากาศเอกสมคิดสุขบางกรมวังผู้ใหญ่ประจำพระองค์ เก้าศูนย์แปด เป็นประธานเปิดโครงการเซฟทุกดวงใจไทยที่จังหวัดระยอง ที่ศูนย์ฝึกและอบรมเด็กและเยาวชนเขตหนึ่งอำเภอเมืองจังหวัดระยองพลอากาศเอกสมคิดสุขบางกรมวังผู้ใหญ่ประจำพระองค์ เก้าศูนย์แปด ในฐานะกรรมการมูลนิธิราชทัณฑ์ปันสุขทำความดีเพื่อชาติศาสน์กษัตริย์ในพระบรมราชูปถัมภ์เป็นประธานเปิดโครงการเซฟทุกดวงใจไทยภายใต้โครงการราชทัณฑ์ปันสุขทำความดีเพื่อชาติศาสน์กษัตริย์ซึ่งกรมสุขภาพจิตโดยสถาบันกัลยาราชนครินทร์ร่วมกับกรมควบคุมโรคกลุ่มวันนี้อินพุตและสมาคมบอร์ดเกมประเทศไทยจัดขึ้นเป็นครั้งที่สี่โดยเน้นการพัฒนามิติจิตใจของเด็กและเยาวชนให้เด็กและเยาวชนมีหลักคิดและข้อมูลที่หลากหลายที่สามารถนำมาช่วยในการตัดสินใจแก้ไขปัญหาต่างๆได้อย่างเหมาะสมเพื่อให้เกิดการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในเชิงบวกระหว่างกัน ในการนี้ได้เชิญสิ่งของพระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวประกอบด้วยกระเช้าสิ่งของเสื้อพระราชทานเซฟทุกดวงใจไทยเครื่องเขียนเจลและพิมเสนมอบแก่ผู้สนับสนุนการดำเนินงานของศูนย์รวมทั้งตัวแทนเด็กและเยาวชนจากศูนย์ฝึกและอบรมเด็กและเยาวชนเขตหนึ่งจังหวัดระยองสถานพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชนจังหวัดระยองและสถานพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชนจังหวัดจันทบุรี ศูนย์ฝึกและอบรมเด็กและเยาวชนเขตหนึ่งระยองมีอำนาจหน้าที่ในการควบคุมดูแลแก้ไขบำบัดฟื้นฟูป้องกันพัฒนาเพื่อติดนิสัยสงเคราะห์เด็กและเยาวชนที่ศาลมีคำพิพากษาหรือคำสั่งให้เข้ารับการฝึกอบรมดำเนินกิจกรรมชุมชนและประสานความร่วมมือเพื่อพิทักษ์และคุ้มครองสิทธิเด็กรวมถึงปฏิบัติงานร่วมกับหรือสนับสนุนการปฏิบัติงานของหน่วยงานอื่นที่เกี่ยวข้องหรือที่ได้รับมอบหมายมีอำนาจหน้าที่ในเขตท้องที่ห้าจังหวัดคือระยองจันทบุรีตราดปราจีนบุรีและสระแก้วรวมทั้งรับตัวเด็กและเยาวชนหญิงจากจังหวัดชลบุรีและจังหวัดนครนายกด้วยปัจจุบันมีเด็กและเยาวชนอยู่ในความดูแล สี่สิบห้า คน
ช่วงนี้ขอเชิญชมพระพุทธรูปจากล้านช้าง